เจ้านายครับไอ้ม่อน
คุณหยุดนะ คุณไม่ต้องแก้ตัว คุณเป็นถึงหัวหน้าคนงาน ทำไมคุณต้องเอารัดเอาเปรียบลูกน้องคนที่เขาทำงานแบกหาม ตากแดดตากฝนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อที่จะเอาเงินไปจุนเจือครอบครัว
ที่รัก วันนี้เงินเดือนเขาออกแล้วนะ เขาได้ทั้งหมด แปดพันอ่ะ เดี๋ยวเขาโอนให้ตัว เจ็ดพัน นะ ส่วน หนึ่งพัน อ่ะ เขาขอเก็บไว้ใช้ เดี๋ยวถ้าเลิกงานแล้วเขาไปฝากธนาคารให้นะ จ้า
คุณม่อน
เจ้านายครับ
เมื่อกี้ คุณว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
แปดพัน ครับ
คุณแน่ใจเหรอ ว่าได้แค่แปดพัน
แน่ใจครับ เจ้านายลองนับดูสิครับ
คุณม่อน คุณเป็นคนทำงานขยัน ไม่ขาดไม่ลา เดี๋ยวฉันจะเพิ่มให้คุณอีกสองพัน
ขอบคุณครับเจ้านาย
และตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เงินเดือนของคุณจะได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาทนะ
จริงเหรอครับเจ้านาย
จริงสิ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฮัลโหลที่รัก เขาได้เงินเดือนเพิ่มอีก สองพัน แล้วนะ เดี๋ยวเขาจะโอนให้ตัวเพิ่มนะ เดี๋ยวเขารีบไปทำงานก่อน จ้า
ฮัลโหลคุณต๊อบ คุณช่วยมาหาฉันที่ไซต์งานหน่อย ตอนนี้เลยนะ
เจ้านายเรียกผมมามีอะไรครับ
คุณจ่ายเงินเดือนให้กับคุณม่อนเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งไงครับ ก็เจ้านายเป็นคนกำหนดมาผมก็จ่ายตามนั้นเลยฮะ
คุณแน่ใจนะว่าหนึ่งหมื่น
แน่ใจสิครับ
เมื่อกี้ฉันเจอกับคุณม่อนมา และฉันก็ได้รู้มาว่าคุณจ่ายเงินเดือนให้เขาแค่แปดพัน นี่คุณยังจะกล้าโกหกฉันอีกเหรอ
เจ้านายครับไอ้ม่อน
คุณหยุดนะ คุณไม่ต้องแก้ตัว คุณเป็นถึงหัวหน้าคนงาน ทำไมคุณต้องเอารัดเอาเปรียบลูกน้องคนที่เขาทำงานแบกหาม ตากแดดตากฝนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อที่จะเอาเงินไปจุนเจือครอบครัว เงินที่คุณโกงเข้ามา มันอาจจะเล็กน้อยสำหรับคุณ แต่สำหรับเขา มันใช้ประทังชีวิตได้ทั้งเดือน จิตใจของคุณน่ะ ทำด้วยอะไร ถึงได้เอารัดเอาเปรียบคนที่ด้อยกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะด้อยกว่าคุณในตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่จิตใจของเขาอะ สูงกว่าคุณมากนะ
เออ เออเจ้านายครับคือผม ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับเจ้านาย ผมสำนึกผิดแล้วครับเจ้านายเอ่อให้ให้โอกาสผมนะครับ
โอกาส มีไว้สำหรับคนที่พร้อมจะแก้ตัว ฉันให้โอกาสคุณ แต่เป็นตำแหน่งใหม่นะ คุณต้องมาทำงานเป็นกรรมกรใช้แรงงานเหมือนกับคุณม่อนเขา เงินเดือน แปดพัน บาท เป็นเวลาสามเดือน ถ้าคุณยอมรับข้อเสนอนี้ได้ พรุ่งนี้ คุณก็มาเริ่มตำแหน่งใหม่ได้เลย